ใบหูเสือ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพอกับผมคนฟากชีคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินก้อยของนาว ก้อยเนื้อครับ กินแซ่บๆกินข้าวเที่ยงคือเก่ามื้อนี้ ครับก้อยบักนาวมีผัก โหระพาบักถั่วครับบักแตง ลูกโดด เอ่อผักหนอกแล้วก็ใบหูเสือครับ กินข้าวเที่ยงครับแซ่บๆนำกันครับ อืมใส่เลยบัด อากาศร้อนเอาคือเก่ามื้อนี้ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดออก ตกก็บ่ตก ผักหนอก ใบหูเสือ โอ้ย